หวัดดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันหยุดสุดสบายผมมาอีกแล้ว ได้ของเล่นมาใหม่อีกแล้วนะครับ ก็เลยมาแชร์ข้อมูลให้เพื่อนได้เป็นแรงบันดาลใจเป็นความอยากให้เพื่อนเนาะแบรนด์นี้นะครับ bbgun ปืนสั้นอัดแก๊สแบรนด์นี้นะครับ เป็นแบรนด์ก็ไม่ได้ถือว่าใหม่หรอกครับ แต่ก็ไม่ได้แพร่หลายหรือว่าหลากหลายในบ้านเราเท่าไหร่เนาะอาจจะมีคนเล่นเป็นเฉพาะกลุ่มนะ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ผมหารีวิวหาต่างๆในคลิปในอะไรของไทยไม่เจอเลยนะครับ เจอแต่ของต่างประเทศเขาเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็เลยหามาเล่นเองเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวตรงหน้านี้นะครับ นี่ เห็นแล้วใช่ไหมครับ คนที่เคยผ่านตาคงรู้แหละเนี่ยแหละ NOVRITSCH นะครับ อ่านถูกมั้ย NOVRITSCH นะครับ เห็นฝรั่งเขาพูดนะ NOVRITSCH นะครับ NOVRITSCH อะไรเนี่ยแหละครับ เป็นแบรนด์ของเขานะครับ เป็นแบรนด์มาจากประเทศ Austria นะครับ เขาเรียกว่าเป็นงานเหมือนกับ custom มาครับ คือไอ้ประวัติตัวเนี้ยเพราะที่ผมดูมานะ ฟังไม่ค่อยออกกันนะครับ แล้วก็ดูข้อมูลมาเบื้องต้นที่เป็นภาษาไทยบ้างนะครับ เขาว่าเจ้าของที่สร้างเนี่ยเขาอยากจะทำของตัวเองอ่ะเขาก็เลยคิดทำขึ้นมาแล้วก็เหมือน custom ขึ้นมานะครับ โดยมีรากฐานมาจากปืนของค่าย KJ Work นั่นเองนะครับ แล้วก็มีการมาทำในตัว bbgun ขึ้นมาให้เป็นแบบฉบับของเขาเองนะครับ และตัวที่อยู่ตรงหน้าเพื่อนนี้นะครับ เป็นตัวรุ่นแรกของเขาเลยนะครับ โมเดลแรกที่เขาทำออกมาเนาะ เป็นตัวที่เขาเรียก SSP1 นั่นเองนะครับ กล่องจะเป็นอย่างนี้นะครับ คือจริงๆกล่องเขาจะไม่ติดสติกเกอร์อย่างนี้จะมาอย่างนี้นะ แต่ด้วยกฎหมายนะตอนนี้จะต้องมีฉลากเงี้ยที่เขาเรียกว่าฉลากติดฉลากนะครับ ให้รู้ว่าเป็นอะไรนั่นเองนะครับ ก็เลยมีอย่างนี้เสียกล่องไปเลยเนาะ แต่ถ้าเกิดใครอยากนี่ก็แกะแล้วกันแล้วก็เช็ดกาวนะครับ แต่ผมกล่องคงไม่ได้ใช้หรอกก็เดี๋ยวเก็บไว้ใส่นู่นนี่เนาะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่านะครับ กล่องเป็นประมาณนี้เนาะ นี่ ตัวนี้พอดีสั่งจาก Lucky Airsoft นะครับ พอดีไปเห็นมาเนาะ อ่ะโอเค ดูข้างในดีกว่านะครับ พอเปิดออกมา มันก็จะเจอ นี่ บีบีกันของเรานะครับ เป็นปืนสั้นอัดแก๊สนะครับ อยู่ในถุงพลาสติกนะครับ แล้วก็เป็นฟองน้ำรังไข่แบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็มีคู่มือปิดอยู่อย่างนี้นะครับ นี่เป็นคู่มือแบบแผ่นเดียวเนาะ นี่ไม่มีอะไรนะครับ บ่งบอกนู่นนี่นั่น วิธีการต่างๆนานา แล้วก็ข้อกำหนดต่างๆ เนี่ยครับ คนนี้น่าจะเป็นเจ้าของและคนที่เขาสร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็ใต้นี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ แล้วเขาจะให้ตัวนี้มานะครับ นี่ซึ่งดีมากเนาะ ตัวนี้คือตัวถอดวาล์วนั่นเองนะครับ เป็นเครื่องมือถอดวาล์วนะครับ ถอดวาล์วจ่ายวาล์วเติมนะครับ เป็นเหล็กนะครับ ดีมากเลยนะครับ นี่ ไม่ต้องไปหาใช้ที่เป็นนั่นเลยนะ ถ้าเกิดใครเพิ่งเล่นตัวนี้ตัวแรกเนาะโอเค ถ้างั้นดูรายละเอียดดีกว่านะครับ เรามาดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับ มันเป็นโมเดล Hi-Capa นั่นเองนะครับ เป็นชื่อรุ่นNOVRITSCH SSP-1 คือเขาบอกว่ามันเป็นปืนสั้นรุ่นแรกของยี่ห้อนี้นั่นเองนะครับ ก็มีหลาย ๆ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ที่คนที่ผลิตที่เขาอยากทำปืนของตัวเองเนาะเขาก็สร้างขึ้นมาแล้วก็ได้ขายไปทั่วประเทศทั่วโลกนะครับของเขานะครับ และนิยมเล่นในฝั่งยุโรปมากเนาะอย่างของไต้หวันจากเอเชียก็มีนะผมเห็นนะ แล้วก็ในไทยอ่ะคือเห็นคนมีเล่นอยู่แต่เขาไม่รีวิวเนาะแล้วก็ร้านก็ไม่เห็นลงรีวิวเลย แล้วก็ไม่เห็นมีร้านจะลงสักกี่อันเลยนะครับ อันนี้มันออกมาตั้งนานแล้วนะครับ ไม่ใช่เพิ่งออกนะครับต้นตำรับเขาเป็นของออสเตรียนะอย่างที่บอกไปนะครับ แต่มันผลิตในไต้หวันนะครับนี่เห็นไหมครับ Made in ไต้หวันเป็นเหมือน OEM อ่ะไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าบริษัทไหนผลิตนะครับ เพราะว่าเขาอ่ะก็เอาแบบของ KJ Work มานะครับแต่เป็นต่างรุ่นกันมานะครับ เอามาใส่ไว้ในตัวนี้นะครับ นี่อย่างเพื่อนเห็นสไลด์นี่ไหมสไลด์นี่นะครับ มันเป็นสไลด์แบบลายเนี่ย rim cap นะครับเนี่ย rim cap เห็นไหม rim cap มาจาก KP08 นะ ผมหาข้อมูลมานะครับ ทั้งสไลด์ทั้งศูนย์เนี่ยเป็นของ KP08 นะครับ KJ Work เนาะแล้วก็ในส่วนเฟรมกลางนี่เพื่อนเห็นเฟรมกลางไหมเฟรมกลางชุดอุปกรณ์ต่างๆ มีบางจุดที่ไม่เหมือนนะครับ ตัวนี้นะครับผมว่ามันน่าจะมาจาก KP05 นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวล่างนี่เฟรม grip ล่างนะ ลายแบบนี้นะครับ KP06 นั่นเองครับ ที่เป็นไอ้เฟรมกลางยาวๆอะครับ แต่ก็มีการปรับเปลี่ยนบางอย่างไปนะครับ เขาคงทำให้แบบเป็นเหมือน custom ให้ได้ประโยชน์ดีที่สุดตามแบบของเขาที่เขาอยากทำนะครับ แต่ก็ทำสำเร็จแล้วก็ได้ขายด้วยเนาะ เรามาดูรายละเอียดดีกว่านะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ เป็นโมเดลแบบ Hi-Capa นะครับ ถ้าเกิดในอาวุธปืนก็คือไอ้ STI 2011 นั่นเองนะครับ มันจะมี 3 ชิ้นนะครับเขาเรียกว่า modular นะครับ ก็คือเฟรมกลางสไลด์ แล้วก็ grip นั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูส่วนของสไลด์กันนะครับ ตัวนี้เป็นโลหะทั้งหมดนะครับ มีตัวนี้เป็นพลาสติกนะ ตัว grip มันนะครับ มาดูในส่วนสไลด์กันนะครับ สไลด์มีสีดำนะครับ วัสดุเป็นโลหะก็คือเป็นอลูมิเนียมอลลอยนั่นเองทำมาแบบ rim cast นะ ตัวนี้นี่ rim cast นะครับ ไม่มีโลโก้ใดๆเลยนะครับ เป็นแบบนี้มาเลยนะครับอย่างนี้แล้วก็ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ศูนย์เป็นแบบนี้นะครับ ศูนย์แบบโนแวคนั่นเองนะครับ แล้วก็มีแต้มจุดสีขาวหน้าหลัง 3 จุดเล็งง่ายนั่นเองนะครับ แล้วก็สไลด์แบบนี้จะเป็นแบบว่าแบบปาดนะ ไม่แบบปาดอย่างเงี้ยไม่โค้งนะครับ ไม่มีหลบแสงสะท้อนอะไรนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เนาะท่อนอกมีสีดำนะครับ เป็นอย่างนี้จุด45 ACP มี marking ด้วยนะครับทำสีด้านๆนะ ผมว่าสีไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ มีเกลียวใส่อะแดปเตอร์ด้วยนะ ไม่ใช่ว่ามีเฉพาะเกลียวที่ท่อนอกนะ ท่อในก็มีเกลียวนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ มันเหมือนแบบเอาท่อแต่งมาใส่แล้วก็หมุนเข้าไปได้ต่อให้ยาวนั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูท่อนอก ท่อนอกเป็นแบบเกลียวด้วยนะครับ เป็นแบบนี้ ท่อแต่งมาด้วยนะ เป็นแบบท่อเกลียว ถ้าเกิดท่อแต่งเรียกท่อทอร์นาโดนะ อย่างนี้นี่นะ แล้วก็ในส่วนเฟรมกลางนะครับ เฟรมกลางก็เป็นโลหะเช่นเดียวกันนะครับ มีราง Picatinny นะครับ ติดอุปกรณ์ต่างๆนะครับทางสไลด์จะมีปีกมาด้วยนะครับ safe ก็มีปีกมานะครับ แล้วก็หลังอ่อนเป็นแบบนี้นะครับ นกสับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เหมือนไฮคาปาเหมือนในพวก STI ครับ ในส่วนชุดยิงในนี้นะครับ เป็นเหล็กนะครับ เป็น steel เขาบอกการันตีว่าเป็นเหล็กนะ นกสับก็เป็นเหล็กนะครับ พอดีผมไม่มีแม่เหล็กนะ <laughs> วันนี้อยู่อีกที่หนึ่งนะ ก็เลยไม่ได้ทดสอบให้ดูว่าเหล็กหรือเปล่านะครับ นี่ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับจะมีสกรีน NOVRITSCH SSP-1 นะครับ อันนี้เป็น serial number นะครับ ก็คือแต่ละกระบอกจะไม่เหมือนกันนะ ผมดูละกระบอกอื่นก็เป็นอันอื่นนะ อันนี้ก็จะมี ของมันตัวเดียวนะครับ ก็คือเป็น serial number นะครับ แล้วก็ลงว่า made in ไต้หวันนะครับ เพราะ OEM จากไต้หวันเนาะ นี่อันนี้ก็จะเป็นในส่วนเฟรมกลางนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วน grip มือนะครับ grip มือจะเป็นลายแบบนี้ แล้วก็ปุ่มปลดแม็กเป็นแบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้แบบแต่งเป็นแบบธรรมดานะครับไกเป็นแบบแต่งมาแล้วนะครับ แบบนี้นะเจาะโปร่งนะครับ แล้วก็เห็นว่าไอตัวตั้งไกนี่มันตั้งได้จริงนะครับ ผมเห็นในคลิปนะเขาตั้งได้จริงนะครับ ใช้ หกเหลี่ยมเนาะขันน็อตตัวหนอนนะครับ main spring ก็เป็นแบบนี้ครับ จะใส่บ่อแม็กได้ แต่ตัวนี้ไม่ได้มีบ่อแม็กมานะครับ แต่ก็จะสามารถ ใส่แม็กได้เร็วเช่นเดียวกัน เพราะว่ามันเป็น slope มาให้รองรับเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ระยะไกลนะครับ ดีมากสั้นมากเลยนะดูนี่ ปุ๊บ เนี่ยแค่นี้เอง ไกสั้นมากคมมากนะครับ น่าจะยิงเร็วด้วยเนาะเดี๋ยวลองทดสอบก็จะรู้เลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ ประมาณนี้นะครับ ในส่วน ลักษณะกายภาพรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราลองเปิดข้างในดูดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ take down ปืนเรียบร้อยนะครับ ก็ถอดเหมือนให้กระป่าเหมือน 911 นะครับอ่ะมาดูในส่วนของสไลด์กันนะครับ สไลด์เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สูบให้มันเป็นสีม่วงนะ น่าจะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ แต่ ในสเปคนะครับเขาการันตีว่าใช้กับ CO2 ได้ก็เท่ากับว่าสูบนี่จะคล้ายๆของ KJ Work คือมันจะมีความเหนียวนะครับ แล้วก็วาล์วอะไรพวกนี้เห็นเขาว่ามันแต่งมานะครับทำให้ยิงดียิงเร็วนั่นเองนะครับ และตัวนี้เห็นเขาว่ามันแม่นมากนะครับ ที่ผมอยากเอามาก็เพราะว่ามันแม่นนี่แหละอยากจะเอามาลองนะครับ แต่ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่แบบราคาถูกเกือบสุดนะครับ เป็นสเปคที่แบบแรกๆนะ เพราะตอนนี้มันมีสเปคที่สูงกว่านั้นแล้วก็แพงกว่านั้นมากนะครับ ผมเลือกตัวนี้มาเพราะว่าอยากจะดูเป็นตัวเริ่มแรกนะ เพราะว่าไม่เคยจับตัวนี้ไม่เคยเห็นอยากจะเอามาลองดูนั่นเองแล้วก็จะได้แชร์ให้เพื่อนได้รับชมด้วยนะครับอ่ะโอเคสไลด์ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เหมือนกับไฮคาปาทั่วไปนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรแตกต่างเนาะแต่เขาอิงมาจากมารุอินั่นเองนะครับ เพราะว่า KJ ก็อิงมาจากมารุอินะ ด้านท้ายก็จะเป็นหกเหลี่ยมอย่างนี้นะ ไม่ใช่เป็นแบบ เข็มหลอกนะครับ นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนท่อนี่เป็นท่อทอร์นาโดอย่างนี้ที่บอกนะครับ top ก็เป็นแบบนี้คล้ายๆของมารุอิเนาะแล้วก็ท่อเป็นทองเหลืองแล้วเขาว่ามันมีความแม่นมากนะครับ และนี่เพื่อนดูในท่อนี่ผมไม่มีเวอร์เนียเช่นเดียวกันนะ แต่ผมลองเอานี่วัดคร่าวๆแล้วมันก็ประมาณ6 กว่าไม่รู้ 6 เท่าไหร่ต้องเวอร์เนียวัดนะ แต่นี่เพื่อนดูตรงนี้นี่ เพื่อนเห็นเกลียวไหม มันมีเกลียวที่ท่อในนะครับ ก็คือแบบเหมือนกับว่าเอาใส่ต่อท่อในให้มันยาวได้นะครับ จะให้ยิงแรงขึ้นนั่นเองนะครับ <laughs> น่าจะเป็นแบบนั้นเนาะเดี๋ยวตอนทดสอบก็จะรู้ว่ามันจะแม่นจริงหรือเปล่าแรงจริงเปล่านะครับ อันนี้คือท่อในชุดเรือน hop นะครับ แล้วก็ บูท guide rod เป็นอลูมิเนียมนะครับ น่าจะเป็นอลูแบบเกรดดีมั้ง แล้วก็อันนี้สปริงก็แข็งอยู่นะ สปริงแข็งเลยครับ แล้วก็นี่ guide rod ยาวนะครับ ยาง buffer เป็นแบบนี้นะครับ สีม่วง น่าจะเป็นแบบเอกลักษณ์เขาด้วย แล้วก็มีความบางนะไม่หนานะครับ แบบนี้เนาะนี่ อันนี้เต็มอย่างนี้เลยนะครับ นี่บูทตัวนี้ใช้ได้นะตัวนี้นะผมว่านะ แล้วก็ในส่วนของ ชุดล่าง พอดีผมไปหาไขควงมานะ อันนี้เป็นไขควงแม่เหล็กนะครับ นี่ นกเป็น เหล็กนะครับ อันนี้ก็เหล็กนะ เสียขวาเหล็กนะ อันนี้ตัวตัดวาล์วก็เหล็ก ตัวแทงวาล์วก็เหล็ก ผมคิดว่าเซียก็เป็นเหล็กเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันจะได้ balance กันเนาะเขาคงคิดมาให้มันทนนั่นเองนะครับ นี่ด้านในก็คล้ายๆกับ Hi-Capa นะครับ แต่ไอตัวที่เป็นรุ่นสเปคสูงๆ ผมว่าน่าจะดีกว่านี้นะ น่าจะเจ๋งกว่านี้เนาะ แล้วเขาบอกว่าพวกนั้นจะแม่นยิ่งกว่าแม่นเลย แล้วก็แบบให้ใช้ลูกหนักๆจะยิ่งดีนะ แต่ตัวนี้ผมถามร้านแล้วร้านบอกว่าใช้ลูกปกติได้ไม่มีปัญหานะครับ เพราะคิดว่าเขายังไม่ได้สเปคมากไม่ได้แต่งมากนะครับ เป็นตัวเริ่มแรกของเขานะครับ ตามสเปคที่เขาระบุไว้เห็นว่าทำความเร็วได้ประมาณ 320 ถึง 340 เลยนะครับก็ถือว่าแรงพอสมควรเลยเนาะสำหรับแก๊สแรงนะครับ Green Gas นะครับ เดี๋ยวประกอบแล้วเดี๋ยวเราดูส่วน magazine กันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ต่อไปเป็น magazine นะครับ magazine ก็เป็นลักษณะแบบ Hi-Capa นั่นเองนะครับ ใช้ Green Gas นะครับ จะมีที่เป็น CO2 ด้วยนะครับ แต่ผมยังไม่เห็นเข้ามาขายนะ อาจจะมีเข้ามาขายเนาะเห็นต่างประเทศเขาก็เล่นกันนะครับ เพราะตัวนี้มันการันตีว่าทนแรง CO2 ได้นะครับ นี่ magazine จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่มี marking ใดๆเช่นเดียวกันนะครับ ตูดแม็กเป็นแบบนี้นะครับ เวลาออกก็กดอันนี้แล้วก็ดึงออกนะครับ เติมแก๊สตรงนี้นะครับ นี่ลักษณะเป็นแบบมารุอินั่นเอง เป็นแบบ V AMU นั่นเอง ปากแม็กจะมีสีม่วงนะครับ ผมดูปากแม็กก็คล้ายๆทั่วไปปกตินะ แล้วก็ในส่วนอื่นก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถใช้แม็กร่วมกับ มารุอิได้ AMU ได้ WE ได้ แล้วก็ที่ผลิตเป็น pattern มารุอิ pattern V ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็มีตัวนี้มาให้ที่ให้ดูตอนแรกนะ คือตัวถอดวาล์วนั่นเองนี่ จะสามารถถอดวาล์วจ่ายวาล์วเติมได้นะ เดี๋ยวเอาผมเอานี่ออกให้ดู อันนี้เป็นตัวถอดวาล์วเติมเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นถอดวาล์วจ่ายนะครับ นี่พอดีเป๊ะเลย ดีมากเลยนะเขาให้ตัวนี้มานะครับ เป็นเหล็กนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเหมือนกันเราก็ต้องไปซื้อเครื่องมือที่เราเคยเห็นนั่นเองนะครับอย่างที่ผมมีนะ นี่เป็นแบบนี้นะครับของเขาแล้วก็ตูดแม็กเป็นแบบนี้สามารถใช้แบบของแต่งได้นะผมว่านะ ผมเอาของมารุอิมาให้มาลองดูนะครับ ว่ามันใส่ได้ไหมนะครับก็ไม่ได้ฮะ อันนี้ไม่ได้ครับ อันนี้ใช้กับมารุอิใช้กับ V ไม่ได้นะ ต้องเป็นของมันนะครับ หรือว่าเป็นของที่ทำให้รุ่นมันเนาะ ผมเดาว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ ใช้แม็กร่วมกับ ยี่ห้ออื่นได้ที่บอกนะครับ ก็คือนี่ อันนี้เป็นของมารุอินะครับ เป็นตัว 4.3 นะครับ นี่ ใส่ได้นะครับนี่แล้วตัวนี้เป็นของ V นะครับ ตัวนี้นี่ของ V นะแต่ผมเปลี่ยนปากแม็กยางปากแม็กเป็นสีม่วงนะ ใช้ได้นะครับ แล้วก็นี้เป็นของ AMU นะครับนี่ ใส่ได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูตอนทดสอบนะ ที่บ้านอีกทีนะครับ เพราะตอนนี้อยู่อีกที่ยิงไม่ได้นะเสียงดังครับ มันจะรบกวนคนอื่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวมันทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ในส่วนของแมกกาซีนนะครับ จุได้ 31 นัดนะครับ แต่อย่าไปใส่ถึงเนาะ ใส่สัก 28 27 ก็พอนะครับ เพราะว่าจะได้ถนอมสปริงมันนะครับ แล้ววันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าเล่นนะครับ ราคาก็พอจับต้องไหวนะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวแรกเนาะ ราคาก็จะถูกหน่อย มันก็จะมีตัว high-end ที่มันจะแพงๆหน่อยนะครับ เพื่อนๆก็เลือกดูตามความเหมาะสมแล้วกันนะครับ วันนี้ผมก็เลยมาแชร์มาเล่าให้ฟังนะเผื่อจะสร้างแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆเนาะไปหามาเล่นกันนะครับสำหรับคลิปนี้เรื่องหน่อยว่าจะเกี่ยวกับเพื่อนบ้างนะครับผิดพลาดในเรื่องภายนี้ด้วย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ